ดีท่านผู้ปกครอง และก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูตาทุกๆคนนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูตา สัปดาห์นี้นะคะเด็กๆสัปดาห์ที่ยี่สิบสามนะคะสาระการเรียนรู้ธรรมชาติรอบตัวค่ะหน่วยการจัดประสบการณ์ฤดูกาลหรรษาค่ะ
ฤดูร้อนออกไปเล่นว่าวฤดูหนาวห่มผ้าอุ่นดี ฤดูฝนเฉอะแฉะเต็มทีสามฤดูนี้ หมุนเวียนเปลี่ยนกัน ฤดูร้อนออกไปเล่นว่าวฤดูหนาวห่มผ้าอุ่นดี ฤดูฝนเฉอะแฉะเต็มทีสามฤดูนี้ หมุนเวียนเปลี่ยนกัน
ค่ะเด็กๆคุณครูจะแนะนำให้เด็กๆได้รู้จักฤดูต่างๆในประเทศไทยของเรานะคะมีทั้งหมดสามฤดูค่ะลูกหนึ่งฤดูร้อนค่ะฤดูร้อนจะเริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคมนะคะโดยอากาศจะร้อนอบอ้าวนะคะเด็กๆสองฤดูฝนค่ะเริ่มจากเดือนกลางเดือนพฤษภาคมถึงเดือนตุลาคมค่ะ จะมีฝนตกชุกนะคะสำหรับฤดูนี้เด็กๆจะออกไปไหนมาไหนก็ลำบากกันไปหน่อยค่ะ สามฤดูหนาวค่ะฤดูหนาวเริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ อากาศจะค่อนข้างหนาวนะคะแต่จะไม่หนาวเยอะเหมือนกับทางเหนือนะคะเด็กๆเราอยู่ภาคใต้อากาศจะ สบายๆค่ะ การปฏิบัติตนร้อนนะคะเด็กๆเด็กๆก็ใส่เสื้อผ้าแขนสั้นกางเกงขาสั้นค่ะจะช่วยให้ไม่อบอ้าวจนเกินไปค่ะการแต่งกายในฤดูฝนค่ะเด็กๆการแต่งกายในฤดูฝนนะคะเมื่อเราออกจากบ้านนะคะเด็กๆต้องใส่เสื้อกันฝนค่ะสวมรองเท้าบูทค่ะใส่เสื้อให้มิดชิดนะคะ จะได้ป้องกันตัวเองจากฝนนะคะและจะทำให้เมื่อเดินฝนเยอะๆทำให้เด็กๆไม่สบายได้นะคะต่อไปฤดูหนาวค่ะเด็กก็ต้องใส่เสื้อแขนยาวนะคะกางเกงขายาวเพื่อทำความอบอุ่นให้แก่ร่างกายของเรานะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะคุณครูขอจบ คลิปการสอนสำหรับสัปดาห์ที่ยี่สิบสามไว้แค่นี้ก่อนนะคะเด็กๆบ๊ายบายค่ะเด็กๆ